ไปอยู่ตรงนู้น
มาคนเดียวมาซื้อกาแฟ
แม่ จะไปแล้ว
สาม
สามละสี่
สี่
แปด
เอาห้าไหม
เจ็ดเอา
โอ้
ห้า เจ็ด
เอาหก
เออเอาห้า
เจ็ด
โอ้ก็จะไปส่งไหววันนี้มื้อนี้ ฮะ
ไหวอยู่เนาะโอ้
แห้งหลายแห้งดีติ
แมน
เอาอันนี้ เจ็ดสิบห้ากล่องคนนะ
เจ็ดสิบห้ากล่อง
เจ็ดสิบห้ากล่องวันนี้เขาจะไปโซนใกล้ๆก่อนโซนไกลๆก็ให้ก็ไปโซนใกล้ๆเขาก็พาเจ๊เนี่ยไปก่อนเขาก็ได้โอกาสไปเที่ยว
พาเจ๊ย่างไปบ่
โอ้ยห่อก็ได้
เอาออกกำลังกายไป
แล้วจะเลี้ยงตำมะฮงดอก น้ำขังทางนั่น
เรื่องอย่างอื่นบ่ได้ติเรื่องแต่ตำหุ่งก็ใส่เน่าหมดเลยเนาะ
อยากกินหยัง ต้มอึ่งบ่
เอา
ก็ทุนหลาน เดี๋ยวไปซื้อน้ำขังทางกล้วยหอม
เด้อ อ่ะกล้วยหอมแต่อย่าอย่าไปเอามันสุกเด้อถ้ามันสุกแล้วมันสิ เละ
เอาพอดีแข็งๆ
แม่นมันก็กินได้
มักตัวดิบบ่
มันก็กินได้เละมันกินบ่ได้ มื้อนี้จดแล้วมื้ออื่นไปแต่เช้าตีแปดเด้อเอ้ยตีห้า
ฮะ โอ้สี่แปดเศร้าอยู่ใช่ไหม
กินข้าวเที่ยงจักบ่ายสี่โมง
เอาไปส่ง ตอนสี่โมง
หิวบ่
โอ้ยหิวมันก็หนักเลยเนาะเจ๊ ไม่หิวหรอก กินรถ
สร้างกวนแล้วเจ้า
เอา ผู้ใดมัน อ๋อลูกค่ะ เอ้ยสาวยังตอนไหน
สาวงาม
เออสาวสาวมะนาวมา
สาวมะนาว
มันมาอย่างน้อยนาง
สาวมะนาวคนสวยมากมากผมเรา
มา เป็นนกเพนกวินเหรอ
ผมเราสีงาม
สวัสดีค่ะพี่ฝน
จ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
คือแต่งชุดปานนั้นงูเหลือมแท้
มา
โอ้ยเนาะ
เอาเกาหลีเอาเกาหลี
เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยวันนี้
เด็กเกาหลี
อ่ะพี่
นั่ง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 
วันนี้จะมาเอากาแฟพี่
เอากี่กล่องจ๊ะ
สิบกล่อง
สิบกล่อง
ที่บ้านกินกันเยอะ
เอาทำไม เอาแค่สิบอ่ะไม่เอาห้าหรอ
โอ้ยเนาะ
ห้าสิบฟังให้จบ
โอ้ยพี่ห้ากล่องมันไม่พอพี่เอาไปสิบกล่องเลย
เออ ห้าสิบเอาสิบกล่องแล้ว
เอาห้าสิบห้าสิบก็ได้นะพี่
เอารถยังมาเลย
เอารถยนต์มาพี่จอดอยู่ข้างหน้า
เอาประหยัดน้ำมันอย่าขึ้นยางมาก วะประหยัดปะ
โอ้ยก็หัวอยู่เดี๋ยวนี้น้ำมันมันแพงก็ต้องประหยัดเด้อซ้ำย่างไปมาพี่ไหม
เอาแพงก็เอารถไปขึ้นเขาก่อน
โอ้ยเนาะ
อืมต้องใส่ก่อนเอาสิบก่อนจะมาก่อนเด้อสนะกินข้าวแล้ววะ
กินมาแล้วจ้า
อืมเสร็จยัง
กินข้าวยัง
กินแล้ว เอาพ่อใหญ่จะไปเสียปะ
จ้ะ
ตื่นหรือบ่หั่นน่ะก็ยังบ่เมินตา
เออ ดมยัง
อืม
ดมยัง
หอม
ดมมือมือไปใบนะจะเนาะ
เจ๊อ๋อ
ไป ย่างลิ้น
ดมไปนั่นคือบ่หอมคนเดียวเลย กองก้นคืนให้ดมดีๆแล้ว
ย
จะรับมือไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ
เอา
กลับแล้วนะ
มา
กาแฟมาสู่คนกิน
หอมกาแฟเราอยากกาแฟแล้ว
มาแล้วพอดีเลยจะนับใส่เลย
ได้
เอาผัวส่งให้กินน่ะมันแซ่บเดี๋ยวกาแฟน่ะ
ช่วงไหนพอตัว
เดี๋ยว ส่งให้แน่แก้วหนึง
ไว้ละ ช่วงไหน
บ่
เอา
เจ้าหั่นแหละ ไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้
มันบ่แซ่บ
แล้วแบบนี้ก็ได้มาซ้ำลูกค้าไหม
เออลูกค้าขยัน ส่งให้กินแน่
อืม
ปืนส่งมันบ่แซ่บ
บอกเราเมินตาเนี่ยเราบ่เมินตา
อืม
บ่ส่งหรอบ่ส่ง
ยังบ่ซื้อเธอแหม่เลย
อ๋อ
คนนี่อย่างตาบ่เมินก็เห็นหูพ้น บัดเพิ่นสิเมิน
สาธุเป็นอีหลีได้ไหมเนาะ
เอาเมินแล้วเมินเมินตาแล้ว
ให้คนพิการด้วย อันเมื่อกี้ให้คนตาบอดแล้วให้คนพิการด้วย
คนตาบอดมันบ่พิการซั่นบ่
เออลืมลืมลืม เอาคนตาบอดมันจะมียางซื้ออยู่เด้แต่คนพิการมันจะยางผสมประกอบเด้ ปากก็เบี้ยว
ปากเบี้ยวมืองอจังสินะ
ตีนมือก็ง่อยนะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็มีคนพิการกำลังมา
ตีนมือก็ง่อย ผู้ใด
แต่เบิ่งเอา
อยู่ไส
อืม
เอา
สาธุเป็นเอง
โอ้หอมดี
อย่างหอม
กาแฟตัวเนาะ
อันนี้ขึ้นไปไกลแล้ว
ใส่ลูกค้ามันคนจะบ่ว่าให้เด้
ว่าจังไดเนาะ ส่งให้เขากินเนี่ย
ลูกค้ามัก
ส่งให้เจ้าของกินเลย
อ๋อฮะ ปรากฏน้ำเย็นนี่ซะ
อยากกินกาแฟเย็นก็กดน้ำเย็น
เดี๋ยวกูบอกให้มึงชงกาแฟให้กูกินมึงชงให้ผัวกูกิน หมายความว่าไงเนี่ย
เอาอยากกินกาแฟบอกตอนแรก
ส่งให้กินตลอดได้ล่ะ
ทำไมกูไม่ได้แดกกูเป็นผู้บอกใช่ไหม แต่ว่าไอ้เนี่ยไม่บอกมันได้กิน
โอ๊ย
เราบ่เมินตา
อีตัวเราเราบ่มึนตาเธอไหม
ง่วง
ไอ้เคยกินเถอะเราบ่มึนตาเธอแม่
เราง่วง เราง่วงคักเราบ่เมินตาเราได้กินก่อนหมู่
แตงโมที่นี่
โอ้
ทางนี้
ฮะ
ทางนี้
บอก
ผิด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 คนอันนี้มะนาว
ทางนี้ทางนี้
หืม
อันนี้มะนาว
เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้กินกาแฟเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมพี่ฝนเอากาแฟไหม
บัวเครียดหรอก
โอ้ย
เครียดเฮ็ดหยัง
เครียดเลย
เอ้าตอนแรกก็บอกว่าชงกาแฟให้กินหน่อยจะชงมาปั๊บก่อนนั่นเป็นคนได้กิน
เขาก็ส่งให้กันกินซุมื้อ
ฮะ กินอะไร
บ่
กินอะไร
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่ละ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดหยังเพิ่น
เอ้าเจ้าเห็นข่อยดำหน้าสิ
บ่
คุยกันเรื่องจะไปส่งกาแฟมื้อมื้อ
นี่
บ่ได้
เช้านี่
ให้ไอ้เคยเป็นคนขับรถวะนี่
ว่าเห็น ดำนาเด้
ว่าเราเป็นคนขับรถอยู่แล้ว ก็เป็นผู้ได้เงิน
เนี่ย
ผู้ใดขายกับผู้นั้นละ อยากรวยก็มาขายเอาตัว อยากมีเงินเออ
ไปส่งพร้อม
มันก็ขายซุมื้อนี่เด้ เดี๋ยวจะผัวแล้วบ่ขายอยู่นี่ขายบ่ออก
โอ้ เมียแลกห่วงคุกก็ยังบ่ได้
ไปป่ะ
โอ้ยอย่าสู้เถียงกันนาย
อืมบ่
หีบกินใช่ไหม ไม่เคยหีบกินมาตาบ่มืดเลยนะ
กระเซ็บ
อืม
ก็กิน กินแล้วจะได้ ไปที่ของเจ้า
ที่ไป ไล่ลูกค้าแล้ว
กิน ผู้สาวทรงเราก็ต้องกิน
เอายิ้มบนเนี่ย
เขียวเจ้าไปใส่เจ้าเสียงเขียวให้อย่างพอ
ไปเสียง
โอ้มีการเป่าพอ
เอาไปไหม จะได้เอาในไปส่ง ใกล้ๆนี่ก่อนหาอันหาสิบหาโอ้เจ็ดสิบห้าเนี่ยไปส่งคนใกล้ๆนี่ก่อนแล้วมื้อเราไปแต่เช้า เร็ว
เร็วเร็ว
ไปเตรียมตัว ส่งใกล้ๆนี่ก่อน
ขายหยังแน่เด้อ
ฮะ เอาเอากาแฟเก้าดีไปส่งคนก่อนดีทิพย์เนี่ยส่งมื้ออื่น
เห็นบ่
เจ็ดสิบห้ากล่องนะไปส่งใกล้ๆนี่ก่อนตอนนี้นะ
กาแฟเก้าดีสองกล่อง อืม ดีทิพย์หนึ่งกล่อง
ไล่ไล่ทั้งหมดอะเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
นายอย่างนี้นายเข็มพรตินี่ นายเข็มพร
รับตาก็อ่านได้เนาะ
ศรีพา เลข ที่หนึ่งห้าศูนย์ บ้าน วังบง อำเภอว่านอน
เอาพ่อ
หนึ่ง
เอาอย่างมัน
บนอำเภอว่ายางเด้ ว่านอน
เอออ่านเถอะละ
อันนี้พอรุ่นพิมพ์ ผ้าอย่างนี้ เสียติโอ้
เป็นพาเรียบ่เนาะ
บ่พิมพ์ผ้าเลีย นี่ล่ะ พิมพ์ผ้าเคยเลียเสียบ่
ไม่เคยจ้ะไม่เคยเลี้ยงให้หนูแต่ไม่รู้เคยเลี้ยงให้ใคร
แน่ อันนี้ก็ได้
เนี่ย เนี่ย
กาแฟแซ่บแซ่บ เอาส่งคืน
เลียแม่มันนี่จังเลียท้องกบ เออ
อ่านอ่านอ่านสิค่ะไปส่งของ ลุกลุก
อันนี้บ้านน้องหลวง
พอแล้วไปส่ง ใกล้ๆนี่ก่อนเจ็ดสิบห้ากล่อง
ลุก เอา
แดก
กูมานั่งเฮ็ดอย่างนั้น
น่าหามัน
มานางแลบลิ้นปิ้นตาทาเด้อ
อ่าน เล่นเนาะ เดี๋ยวให้ดู
แลบลิ้นปิ้นตาทา
เลียด้วย
มาแล้วกูจะหัก
ไปไปไปเตรียมตัว
มาคนเดียวมาซื้อกาแฟ
เฮ้ย ตื่นเช้ามากก็หอม ขายหยังครับ
กาแฟเก้าดีจ้า
กาแฟเก้าดี ตื่นขึ้นมาหอมหอมพะนะ